ครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับ เอาหลวงปู่รับญาติโยมหลังจากฉันภัตตาหารแล้วเนาะเอามานั่งรับรับญาติโยมนี่แหละเอาครับญาติโยมมากราบ ช่วงเช้าเชิงเงียบๆตัวนี้ก็มาเรื่อยๆแล้วตัวนี้ <laughs> ญาติโยมมาสาย
อันนี้เราก็เดินวนมัน
ตัวหลวงปู่ฉันภัตตาหารแล้วฉันเวลาเดียวเนาะหลวงปู่ฉันเวลาเดียว ฉันเรียบร้อยแล้วไปรับญาติโยมครับ
มันไม่มีคนนั่งมันมีคนเยอะ
ตกพัก
ก็เลยพัก
พี่พลยังไม่ลง
พวกไหนเก่งๆอะส่งตอนนี้ส่งไปอยู่ชายแดนเด็กพี่ดม
พี่พี่พลยังไม่ลงตักเลยเคยไปเลยไม่ได้ลงมาตกพักให้
ตรงไหนเก่งๆไหนไปลบพระเขมรอยู่เลย
ไอ้พี่พลลงกลางคืนหมด
นั่นเลยเขาใส่มาด้วย
ในมาก่อน ในทำงานกันเลยทำงานก็มีพลนั่นแหละ เลย ไปมาก่อน
คนมันแบบ
มามีแรง
คน คนมันก็มาก็กับต้มผักต้มอะไรนี่แหละมีผักบัวคงบัวแคงก็เก็บมาเนาะ
คนขยันเนาะ ยัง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 ก็เดินไวได้เนี่ย
เออมันคนของ
ผมว่าของทุกทุกเก่ง ของครับ ทำงานก็กัน
อาบให้บ่อยทีนะมูลูกปูนะอาบที
ไวเนี่ย
ไวลูกพี่คน
เดียวก็พอแล้ว
มีลูกพี่คน
เห็นอาบยังบ่อย เนี่ย ไม่ถ้าอาบทีนึงอาบสามครั้ง
อ้าว
โอ้ย
ชุดหนึ่งกลับชุดหนึ่งกลับชุดหนึ่งก็เข้าไป ครับ
โอ้ยกินอันน้ำแข็งเหรอวะ ทำไมไปเอาอันนู้นในตู้นู่น
จำนายได้ไหมนี่เมียแกงหมู คนเมียแกงหมูมาหารถน้ำมนต์นี่นะจำได้เป็นเมีย
ไปไปพัดพากันเลยมีมีผ้าถุงอยู่นั่นแหละไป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 
ครับ
ต้องหาเลย
ว่างว่าง
เขาถวายเลย
เนี่ยใส่หมูกินน้ำใส่หมูกินแทงหมู ใส่หมูไม่เท่าไรแกไม่รู้ข่าวว่าไม่ไว้นี่เราเออ ก็ฟันลูกเขาขวน กันเมียก็มันก็คนดี จะเป็นอะไรอีกเหรอ มันลงข่าวมาไม่ชัดเจนเลยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เรื่องสรุปเร็วหรอก
ฟันคน ลูกสวนคนขวน
เดือน
ไม่มีมะพร้าวมีลุง
ห้า อายุสิบหกปี
ไม่มีมะพร้าว
นี่บอกแต่ว่าลูก
แม่
เลยค้อนทิ้งแล้ว
แม่ไหนไหนเต็ม
ข้างบ้านพยายามยกเลยไล่
แล้วไม่มีมีมีเหลือลงไหม
มีแต่กระสวน จักมีไหมไม่ทัน ไอ้ไม่ทันเจ้าของไอ้เองเป็นเจ้าของก็ไม่ทันขโมย
เออนู่นเลย
แล้วมันก็ปอกเปลือกปอกว่าที่โค่นต้นพ่อ
เออ
ดีไหมล่ะ มันกะว่าที่ฮะ ปอกเปลือกเราจะให้ไฟใหม่โค่นมะพร้าวเองตายเลย
มันฉลาดแต่มันมันจะบังเอาทีเดียวแหละ
โอ้มันเก่งแน่ มันกิน มันกินที่กินแบบแน่นอนเลย
เราเห็นว่ามันข่าวมาส่งว่าจะมีมะพร้าว
แล้วก็บอกใจเลยมุดเชื่อเบื่อท่วม คิดในใจ
แหมว่างอนเต็มที่เลยเมื่อกี้
ไปเล่นที่ไหนไปขายงานไหนงานโต๊ะนี่
ไป ไป บอกฉันไปหากับพวกเขา
เออไม่ได้ไปขายลำงานโต๊ะเลย
ครับ กินมาแล้วครับนะ นอนนอนกันโอ้ยที่นอนกันเลยไปหาหลวงปู่ โยมแม่บอก หาที่มันหลวงปู่ไป โยมมาลิเลย
สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า
อ้าว
อะไรเนี่ย
ญาติโยมก็ยังมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
ตลอย เขาก็ไม่เขาบอกว่าตลอย
มากราบหลวงปู่มาอาบน้ำมนต์ครับ
แม่อาบเย็นเป็นวัด
สองเก้าเก้า
ครับ
ตลอยบอกเขาตลอยบอกเขาตัวลอยสามร้อยห้าสิบ
นอนนอนตั้งแต่ ตีสาม
อ่ะ
เดินถอยหน้าถอยหลัง
มันต้องให้จะป่วยว่ะ
ไม่ติดไม่ไหวแล้ว
แต่เลยบอกว่า บอกคนนั้นเองแหละ เออตะกวยก็บอกหันมีจังท่อน ไม่รู้
วัน วันที่สามสิบนะวันที่สามสิบก็อย่าลืมนะครับเด้อวันที่สามสิบนะครับ ทานอาหาร โต๊ะจีน แรงนะครับแล้วก็
ลงไว้เขายังโบราณนั่นไม่รู้เรื่อง
สัมผัสกับ ศิลปินใกล้ชิดนะครับศิลปินนักร้องหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ
ติดชื่อติดชื่อเขาไว้เขาจะได้รู้เขาเอาผิด
สามสิบสิงหาคมหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาททักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะสำหรับกลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิด
หาเลี้ยงดินไหนก็ดี
ส่วนโต๊ะ
ว่าไปดูรูปเลย
ไม่ได้จักเหรียญเลย
ครับจองโต๊ะจีนนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ
ทำ
แปดที่นั่งนะครับเนาะ
เหรียญ
หนึ่งโต๊ะนะครับหรือว่าจะเหมาคนเดียว
สร้างบารมี ทำใหม่
หนึ่งโต๊ะนะครับอันนี้ก็ตามสะดวกนะครับเนาะทักไปก่อนวันที่ ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะ
ได้มาสองเหรียญหายสองเหรียญ
สิงหาคมนี้นะครับ
เออ
แล้วสองก็เลยหาย
หายเลย
ท่านก็จะได้สัมผัสกับ ศิลปินนักร้องหมอรำทั้งสองวงนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับเนาะ โดยเฉพาะลาวอุ๋งอิ๋งนะครับถ้าใครได้ดู
เออมันก็ ไล่อยู่นั่นแหละเนาะ
ไลฟ์สดเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับเนาะก็ ช่วง แรกนะครับเนาะที่ ยังไม่เริ่มไลฟ์สด ทางกลุ่มปิดนะครับก็แจ้ง สำหรับใครที่ จองโต๊ะนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับและไปร่วมงานในวันนั้น นะครับ พอพอเอ่อเป็น แม่ๆนะครับเนาะแม่ๆนะครับฝ่ายหญิงนะครับเนาะก็จะให้ <laughs> ลาจะให้หอมแก้มอยู่เด้อ
แต่ยายยายคนนั้นเอายายคนนั้นเอาว่าเสือว่าเสือตัวใหญ่ลงหน่อยเลย
ลาให้หอมแก้ม
หุ่นความหนา
แต่คนนี้บ้านพ่อโจทย์เนี่ย
แต่ถ้าเป็นผู้ชายบ่ได้เด้อ <laughs> ผู้ชายแค่ยืนถ่ายรูปพอ <laughs> เอาพอแม่ๆก็แม่ๆก็รีบ จองโต๊ะจองโต๊ะเด้อ สามพันห้าร้อย แม่ๆนั่น จะได้หอมแก้มลูกสาวละบาดนี้
ใช่ใส่ไม่ได้เลย
เมื่อได้ถ่ายรูปธรรมดาหอมแก้มพร้อมปาดโทปาดโท แต่พ่อพ่อต้องงดนะครับเนาะยืนถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> เอาเอา รีบทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อเอาจองโต๊ะจองโต๊ะ สามพันห้าร้อย นะครับ สำหรับกลุ่มปิดก็
ก็รุ่น รุ่นรุ่นนี้ตัวขาวนั่นมันก็มันเพิ่งเพิ่งหมด
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ที่ตัวขาวน่ะสีขาวขาวน่ะลายที่ของเขาวางไงปีกายเนี่ย
เอา ครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ
ก็เขาเพิ่งหมดนี่ เพิ่งหมดนี่เนาะเขาเพิ่งหมดบ้านโกนกับเขาวางกันก่อนไอ้พวก
ขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงที่มอบให้สวัสดีครับ